เชิญคุณไปไกล แค่ในโลก TikTok อะผมเคยโดนคนเกลียดมาทั้งประเทศแล้ว จนไม่มีที่อยู่ในประเทศด้วยซ้ำ แล้วเป็นไง ชอบชิงด่าก่อน ชอบมโน ชอบโยง ชอบนู่นนั่นนี่ไปทั่ว แล้วมันก็โยงไปคนอื่น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับ ชาลีกับกามินด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาคนอื่นมาเกี่ยวข้อง ไม่ต้องไปด่าคนอื่น ไม่ต้องไปด่าเขาไม่เกี่ยวเลย พวกชอบปั่นนะก็จะชอบปั่นเข้ามาปั่นเข้ามาปั่นเข้ามาปั่นเพื่ออะไรอ่ะ
อืม อืม
สนุกเหรอ ถูกไหม คือถ้าเข้ามาปั่นเข้ามาทำคนอื่น
แล้วพี่เรื่องพี่จินนี่เรายังไงยังไงเราไปหาพี่จินได้ไหม
อย่างจิน ได้ดิจินจริงๆไม่ได้ส่งข้อความหาจินก็อย่างที่เห็นก็คือพี่คุยกับฮาน่าคนเดียวถูกปะ
อ๋อ
ไม่ได้มีส่งข้อความหาจินพี่ไม่เคยส่งข้อความหาจินเลย พี่ก็คุยกับฮาน่าแล้วก็ฮาน่าไปสื่อสารเป็นภาษาเกาหลีอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย
ถ้า
แต่พี่ไม่เคยส่งข้อความไปด่าจินหรืออะไรคือแบบเนี้ยแล้วพี่
ให้พูดก็คือ พี่ไม้ไม่ได้ส่งแต่ตอนแรกห
ใช่
นูเห็นเมื่อวานอย่างเงี้ยน่าก็นึกว่าพี่ไม้เป็นคนส่งไปเพราะว่าเท่าที่มีส่งไปถึงพี่จีนนะมีแค่พี่ไม้อะฝากฮาน่าไปบอกพี่จิน
อืม อืม พี่ไม่เคยส่งข้อความไปหาจิน ไม่เคยส่งข้อความไม่เคย DM ไม่เคยอะไรไป แล้วเนี่ยพอคนเขาไปฟังไปนู่นนั่นนี่คือมันปรุงแต่งอะปรุงแต่งเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่าอ้าวไม่ส่งไปด่าจินอ้าวไม่ได้ส่งไปด่าเด้ออะไรเงี้ย get ปะ ซึ่ง
คือ ก็คือเท่าที่หนูรู้ก็คือตัวพี่ไม้อะไม่ได้สั่งส่งไปหาพี่จินโดยตรงแต่ส่งหรือเปล่าหนูไม่รู้แต่ว่าส่ง ฝากข้อความผ่านหนูอะมี
อืม พี่ไม่ได้ส่งอยู่แล้วพี่ไม่ได้ส่งไปหาจินส่วนตัวเลยเพราะพี่คุยกับหนูแค่คนเดียว
อืม อ๋อโอเค
นั่นแหละ ส่วนจิน อืม พี่ก็มีก็ที่พี่บอกหนูวันนั้นแหละที่เราคุยกันนะว่า เออเนี่ยคือแบบคราวหน้าเราไม่เล่นแบบนี้เนาะเพราะว่า ถ้าเราไปเล่นแบบเนี้ยแล้วคือ host คนอื่นที่เขาไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ชินกับการเล่นกับเราแบบเนี้ยคือเราจินพี่กับฮาน่าเนี้ยเราโอเคเราเล่นกันแบบอย่างนี้ได้แต่ว่าพอเป็น host คนอื่นเนี้ยเราไม่รู้ว่า เราจะไปลากดราม่าไปใส่เขาแค่ไหน get ปะแล้วถ้าแบบเราไปทำเขาลำบากเนี้ยมันก็แบบ มันก็จะเกิดเป็น เอฟเฟกต์ที่แบบทุกคนก็อึดอัด อีกหน่อยก็จะไม่สามารถกดไปได้แล้วอะไรเงี้ย ถูกไหม
อืมนั่นแหละก็คือนั่นคือพี่ไมค์เขาแค่
อืม
ฝากบอกพี่จินประมาณนี้ใช่
อืม
ใช่ว่าแบบว่าเออเราเล่นอย่างเงี้ยเรา คราวหน้าเราเล่นอีกแบบกันอะไรเงี้ยเป็น feel ประมาณนี้ตอนนั้นหนูก็บอกพี่เขาไปประมาณนี้นะแล้วก็ พี่จินก็ฝากขอโทษมาทางพี่ไม้ตอนนั้น แล้วก็เคลียร์กัน
อืม
<coughs> หนูเท่าที่เขาคุยกันผ่านหนูอะก็คือคุยเสร็จแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจแต่เดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวพี่ก็เรียกจินมาขอโทษด้วยเหมือนกันเพราะพี่ก็เอาตรงๆพี่ก็มีส่วนผิด
อืม อืม
ที่
อืม
พี่อารมณ์เสียนู่นนั่นนี่ต่างๆนานาในเรื่องส่วนตัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แล้วไปโพสต์แบบนั้น แล้วมันก็เอฟเฟกต์ ยาวไปทุกคนเลยอย่างเงี้ยแล้วคือ พอปล่อยไปแค่วันเดียวอ่ะเดี๋ยวนี้เร็วมากเลยแล้วคือคนก็คิดคิดไปนู่นคิดไปนี่เดาไปเรื่อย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 เดาไปแบบงงๆอ่ะ
อืมเข้าใจ
ก็คือก็ไปสร้างเรื่องไปนู่นนั่นนี่โยงไปคนนู้นบ้างโยงไปคนนี้บ้างคือจะบอกทุกคนว่า ทุกคนเวลามันเกิดเรื่องอะไรอ่ะ เรา ประเทศเราน่าจะมีบทเรียนกันเยอะมากแล้วนะที่จะแบบว่านั่งทับมือไว้ก่อนรอรอออกมาแถลงก่อน ถูกปะ ไม่ใช่แบบ ชิงด่าก่อน ชิงด่าไว้ก่อน
<coughs> แต่โซเชียลสื่อสมัยนี้เขามีสิทธิ์พูดกันเยอะมันก็
ใช่
ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าก็นิดนึงอยากให้แบบว่าใช้คำพูดที่
อืมพี่ว่าคนที่ฟังก็ฟังแหละคนที่ไม่ฟังก็ไม่ต้องไปสนใจพี่ก็ไม่สนใจเหมือนกันเพราะว่า
แบบ อืม
ก็อยู่วงการมานานแล้วคือพวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยคือ พี่อ่านแล้วพี่ก็แบบ พี่ไม่ได้มีอารมณ์กับคอมเมนต์ พี่อ่านแล้วพี่แค่แบบว่า
อืม
รู้สึกว่าแบบ อืมทำไมคนคิดกันแบบนี้เนาะประหลาดดีอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งแบบเอาจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ host ที่แบบเราเคลียร์กันเองเราเคลียร์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อย่าได้แหละ
มันเคลียร์กันได้อ่ะ
<coughs> อย่างเรื่อง
ปะอืม
เมื่อวานก็คืออย่างฮาน่าเองก็คิดเหมือนกันว่า น่าเอาเรื่อง ที่น่าไม่เข้าใจแล้วพอดีน่าเข้าใจผิดเรื่องทวิตด้วยก็เลย อ่า
อืม
ก็ควรจะคุยกับพี่ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ใช่คือ
ก่อนที่จะออกมาพูดซึ่งอันนี้ฮันน่าก็ขอโทษทุกคนทุกคนเหมือนกันแล้วก็พี่ด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่ หนู ไม่ไม่ไม่หนูไม่ต้องขอโทษพี่ต้องขอโทษที่พี่โพสต์ลอยๆแบบนั้นน่ะแล้วมันก็ไปโยงได้ไปเอฟเฟกต์คนอื่นๆต่างๆนานามันก็ไปทำให้หนูเสียความรู้สึกใช่ไหม ถูกไหมคะ
ค่ะ
พี่ขอโทษนะ
อืม
โอโอนะยี่ยี่ยี่หน่อยยี่ยี่ยี่
<laughs> พี่ชายนะโอเค โอเคงั้นเราไปคุยกับพี่จินดีกว่าไหมคะหนูว่าเรา
ได้หนูดึงจินมาได้ไหมพี่ กด
ได้ค่ะ เอ๊ะ เขาไม่อยู่ในไลฟ์
ทำไมครับ เขาไม่ไลฟ์เหรอ
อ่าพี่จินไปงานแต่งพี่จินไม่ได้ไลฟ์
อ่า
อื
ก็ไม่เป็นไรก็คุยคุยกันสองคนก็ได้แล้วเดี๋ยว
ม
ก็เดี๋ยววันอื่นๆก็PK กันไลฟ์กันปกติแหละพี่ว่าอืม
เอาไปงานแต่งงานของเพื่อน
อ่า
อ่าไปงานแต่งงานโอเค
แต่คือเดี๋ยวเขาก็น่าจะเห็นแหละว่าเออเรามานั่งเคลียร์กันนู่นนนี่ จินปักจิน 미안해요 sorry นะครับ
อ่าโอเคนะ ก็ดีแล้วค่ะดีแล้วที่มัน ยังมาได้เคลียร์ได้คุยเพราะยังไงใน TikTok มันก็ต้องได้เจอกันได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วเนาะ
ได้แล้วมันก็มีกันอยู่แค่เนี้ยเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยเนาะแล้วคือแบบ ไม่รู้ว่า คือเหมือนกับเขาภาษาไทยเรียกว่า exaggerate เหมือนกับ คือความผิดส่วนหนึ่งมันก็เป็นอย่างพี่ที่พี่โพสต์ทวิตนั่นแหละแต่ว่ามันก็แบบ exaggerate จนแบบมันไปจนอินเกินเกินเบอร์เกินเกินนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษทุกๆด้อมด้วยเนาะคนที่ถูกเอฟเฟกทุกๆคนแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ น้องชาลีแล้วก็กามินด้วยแล้วก็ทุกๆคนเลยก็คือแบบว่า ไม่อยากให้ไปเอฟเฟกใครแล้วก็คราวหน้าคือ อย่า อย่าเพิ่งคาดเดากันไปเองอย่าเพิ่งแบบไปตีโพยตีพายหรือไปโยงนู่นโยงนั่นโยงนี่อะไรเงี้ย คืออยากรู้ได้แต่ว่าก็ใจเย็นหน่อย เพราะว่าจริงๆนี่เพิ่งผ่านมาแค่วันเดียวเอง
อืม
แล้ว
เข้าใจ
ที่คนไปบอกว่าพี่ไปว่าฮาน่านู่นนี่เป็นไปไม่ได้ที่พี่จะว่าฮาน่าฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่รู้สึกว่าพี่เปิดใจคุยด้วยได้และฮาน่าเป็นคนเดียวที่ พี่คิดว่าเราเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วพี่รู้สึกว่า คือฮาน่าให้ความจริงใจกับพี่อะเก็ตปะ อืม ก็อย่างที่บอกแหละเราก็คุยกันทุกเรื่องแล้วก็ฮาน่าก็เป็นคนที่อยู่ในวันที่ พี่แบบ down สุดๆวันนั้นอืม
ก็โอเค ถือว่าโดนรับน้อง TikTok พี่ไมค์
Welcome to TikTok world
Yeah, welcome to TikTok world Joss thank you เมียวเมียว
อื ม
ขอบคุณนะคะ ก็ไม่รู้แหละฮาน่าก็ฮาน่าแบบจินอยู่มา10 เดือนแล้วว่า <laughs> เอาจริงๆก็เจอมาแบบนี้บ่อยๆก็มันก็มีทะเลาะมีคืนดีวนกันไปวนกันมาก็ นั่นแหละก็รอบนี้ก็ เอาใหม่เริ่มใหม่กันทุกคนเนาะ
พี่ไม่เคย
อืม